ฮัลโหลทุกคน morning ในวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนะครับผม ตอนนี้จะ เก้าโมงแล้วนะฮะ แปดโมงห้าสิบห้านาที หลายคนอาจจะแปลกใจว่า เอ๊ะ บรรยากาศรอบข้างนี่มันไม่เปลี่ยนไป เอ๊ะทำไมมาอยู่ที่นี่เนี่ย นั่นดิ แล้วผมมาทำอะไรที่นี่วะ
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ล้อเล่นบอกก่อนเลยว่า vlog ครั้งนี้มันจะเป็น vlog ครั้งเดียวในชีวิตของผมเลยก็ว่าได้นะฮะ เรียกว่าตลอดหนึ่งวันในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจะเอามาเก็บรวบรวมมาให้หมดเลยแล้วมาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ วันนี้ผมไม่ได้ไปคนเดียว ผมนัดคนสำคัญอีกสองคนที่อยู่ที่ เอ็ม อาร์ ที ลาดพร้าวนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอเขากันว่าสองคนนั้นคือใครบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอแขกคนสำคัญของเราทั้งสองคนที่ เอ็ม อาร์ ที ลาดพร้าวกันเลยจ้า ตอนนี้อยู่ที่ เอ็ม อาร์ ที ลาดพร้าวนะครับผมก็วันนี้จะเดินทางกันต่อไปที่เดอะมอลล์บางกะปินั่นเองนะครับผมหลายคนถามว่าเอ๊ะไปทำไมที่เดอะมอลล์บางกะปิวันนี้นะครับผมที่เดอะมอลล์บางกะปิมี Road Show ของน้องๆ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ในซิงเกิลที่ สิบห้า kiboutekirefrainth นั่นเองนะครับเรียกว่ามาเยือนถิ่นเก่าผมนิดนึงเพราะว่าแถวบางกะปิแถวลาดพร้าวแถวนั้นอ่ะเคยอยู่มาก่อนตอนสมัยเรียนเนาะก็ไม่ได้มานานเลยนะ สี่ห้า ปีอ่ะก็คิดถึงแถวนี้อยู่เหมือนกันเลยช่วงนี้อัปเดตหน่อยว่าเออแถวบางกะปิแถวลาดพร้าวที่ผมเคยอยู่อ่ะมันเป็นยังไงแล้วนะฮะอ่ะเดี๋ยวไปเจอกันที่เดอะมอลล์บางกะปินะครับก็ไปนัดกันตรงนู้นนะจ๊ะ ตอนนี้เพิ่งลงจาก เอ็ม อาร์ ที สีเหลืองไปหยกๆเลย ตอนนี้ถึงเดอะมอลล์บางกะปิแล้วนะครับผมนี่คือไม่ได้มานานมากแล้วว่าทุกคนบางกะปิเปลี่ยนไปเยอะมาก ตั้งแต่ผมเรียนจบไปเนี่ยก็คือตอนนั้นน่ะสายสีเหลืองมันยังทำอยู่ไง ก็คือเสร็จแล้วเปิดแล้วมีสกายวอล์กแล้วเปลี่ยนไปเยอะมากเลยทุกคนหายไปตั้ง สามสี่ ปีแล้วไม่ได้มานานเลยและภารกิจแรกนะครับภารกิจแรกที่เรามาเดอะมอลล์บางกะปินี้ก็คือ Road Show นี่แหละงาน Road Show ของซิงเกิลที่สิบห้าซึ่งผมไปแค่แวบเดียวเท่านั้นแหละแล้วก็เดี๋ยวผมจะ warp ไปอีกที่หนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมจะรอคนสำคัญอีกสองคนนัดกันมาที่นี่แหละนะครับที่เดอะมอลล์นี่แหละไปดูด้านในกันดีกว่าว่าบรรยากาศใน Road Show ณเวลาเนี้ยสิบโมงกว่าเนี้ยเป็นยังไงบ้างนะครับผมไปไปดูด้านในกันดีกว่าทุกคน ตอนนี้อยู่ที่หน้างาน Road Show แล้วนะครับผมตอนนี้อยู่ในช่วงระหว่างของ Merchandise Section เนาะเรียกว่าเป็น member มาขายของนะครับผมนี่ซื้อมาแล้ว Premium Card นะฮะ เป็นเวอร์ชันสอง ในนี้แจนรี่แกะเรียบร้อยแล้วนะครับ มาหาลูกสาวแล้วนะ เดี๋ยว Premium Card เนี่ยที่แกะมาเดี๋ยวจะมีใครบ้างเนี่ยอันนี้ได้มาเด่นเลยคือน้องนิวเดี๋ยวค่อยมาดูกันเนาะแต่ตอนนี้ระหว่างรอคนสำคัญของผมสองคนเนี่ยดูซิจะมาตอนไหนซื้อไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้มันยังเหลืออีกหนึ่งซองที่ผมยังไม่ได้แกะนะเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ ฮัลโหลเจอกันแล้วเย้
บันไดเลื่อนระวังด้วยนะว่ามันจะ
แม่ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
กว่าจะมาถึงเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
มันเกิดเหตุที่ขัดข้องนิดนิด
นิดนึงใช่ไหมอ่าวันนี้ต้อนรับพี่เป็นสตอรี่
ครับผมสวัสดีครับ
แล้วก็คุณบิ๊กนะครับแหมใส่เสื้อมาขนาดนี้รู้เลยว่าไปงานอะไร
เราก็จะไปบอกเขาซื้อ
ยังไม่บอกยังไม่บอกเอออาจจะเป็นเสื้อลายอื่นเออ
ใช่ใช่ลายมายูเนี่ย
ตอนนี้บรรยากาศ Road Show ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงของคาเฟ่อยู่นะครับผมนะแต่เราอาจจะอยู่ได้ไม่นานเดี๋ยวเราต้อง warp ไป
ใช่เดี๋ยว warp ไปต่อ
เดี๋ยวเราต้อง warp ไปต่อที่ Impact ไปทำไมไปทำไมเดี๋ยวรอดู
เออใช่
อ่ะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศหน้า Road Show กันก่อนดีกว่าเออบรรยากาศตรงนั้นเป็นยังไงนะจ๊ะไปเลย อาจารย์จ๋า
เธอสวย ทุกนาทีที่
สู้
อ๋อเหมือนเมื่อวานเมื่อวานโอเคเหรอ
เต็มที่ลูก
เน่สู้นะ ที่เป็นกำลังใจให้
พบกับน้องปายาน้องโมเน่น้องทอมมี่นะครับน้องแพนด้าน้องรัตตาและก็น้องนิวขอเสียงให้กับ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ครับ
ขอเก็บบรรยากาศ Road Show ไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวพวกเราสามคนเนี่ยจะ warp กันไปที่ Impact เมืองทองธานี
อารีนาใช่
ใช่แล้ว
นะครับไป Impact ไปทำไมกันเดี๋ยวค่อยไปดูกัน
หาอะไรกินก่อนไหม
เออหาอะไรกินก่อน
เออไปหาอะไรกินก่อน
เดี๋ยวเรารีบไปด้วยเพราะเดี๋ยวมัน
เดี๋ยว
เออ
รถติดเพราะวันนี้
ใช่
ใช
มันมีชนหลาย่ที่ชนหลายงานไง
อืม
เดี๋ยวไปกินข้าวกันก่อนเดี๋ยวเรา warp ไปเจอกันที่ Impact เลยนะครับผม
ใช่ครับไป
สุกิสุกิเตสุกิสุกิเต ที่ไปคอนเสิร์ตพี่เบิร์ด ตอนนี้ถึงที่ Impact แล้วจ้า